หนึ่งวิธีนะครับที่ทำให้ผมพลิกสถานการณ์นะครับ จากที่เป็นคนร่อนเร่พเนจรนะครับ ผมก็มีรถภายในแค่หนึ่งปี เป้าหมายก็จะซื้อบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าซื้อบ้านแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังว่าผมซื้อบ้านแบบไหนนะครับผม วันนี้จะมาเล่าหนึ่งวิธีให้ฟังก่อนว่าจุดเริ่มต้นเริ่มต้นแบบไหนนะครับ ตอนที่ผมออกจากงานนะครับ ผมก็เป็นมนุษย์แรงงานเนาะทำงานมา ยี่สิบ ปี เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ออกจากงานก็ไม่ได้บอกเขาเลยครับ แอบหนีเลย ก็คือก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็คือคิดว่าตัวเองโชคดีมากที่กล้าออกมานะครับผม เพราะว่าคือที่ทำงานผมเนี่ยมีแต่คนมีแต่คนเก่าทั้งนั้นเลย เออ อยู่กัน ยี่สิบสามสิบ ปีทั้งนั้นเลย แล้วเขาก็ไม่มีอะไร แต่ว่าที่ทำงานเขาก็ดูแลดีนะครับ ก็คือมีบ้านพักมีอะไรให้อยู่ คือไม่ให้เดือดร้อนหรอก แต่ว่าไม่มีเงิน เออ แต่ว่าไม่มีเงินผมก็เลย เอ๊ะ มานั่งทำงานทุกวัน ผมก็มองเห็นแต่ต้นไม้ต้นนี้มองเห็นเก้าอี้ตรง คือมันเห็นซ้ำๆก็เลยเบื่อ ก็เลย เอ๊ะ แต่ก็ลาออกแล้วแหละ แต่เขาก็ไม่ให้ออกหรอก เพราะเขาก็ เขาก็รักนะ อืม อยู่ด้วยกันมานาน ก็เลย ก็เลยหนีออกมาเลยนะครับ ผมหนีกระโดดตีสี่กระโดด เอ่อ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าสองใบ แล้วก็ที่เหลือก็ทิ้งตรงนั้นแหละ <laughs> คือไม่ ไม่ ยี่สิบ ปีไม่มีอะไร มีพัดลมตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับ อืม ไม่มีอะไรเลยแหละ ทีวีตู้เย็นก็ไม่มีเลยแหละ มีแต่เสื้อผ้ากับหนังสือ เออ ขนหนีออกมาแล้วก็ไปอาศัยเพื่อนอยู่ก่อน ไปอาศัยเพื่อนอยู่ชลบุรี แล้วก็ขึ้นไปหางานอยู่ยังหางานอยู่ตั้งสองปี เออ จนว่ามีโควิด มีโควิดนี่แหละ ก็เลยทีนี้ก็ตกงานอีกรอบนึงก็ร่อนเร่พเนจรเลย ไปนอนบ้านเพื่อน บ้านหลาน บ้านพี่สาวสลับไปอยู่แบบเนี้ย เออ ไปนอนบ้านพี่สาว ทีเนี้ยไปเห็น ไป เป็น ไป ไปไล่พี่สาวเนาะ ก็ไปเห็น เฮ้ย เห็นปูเยอะจังเลยในนาเนี่ยว่างั้นนะ เออ ปู ตอนนั้นก็มีเห็นไปหน้าปูมีมะม่วงกำลังออกเนาะ ก็ขาย ผมก็เอามะม่วงอ่อนมาขาย จอกผมก็เอามาขายนะครับ มีอะไรอยู่ตรงหน้าผม ผมก็เอามาขายหมดเลย <laughs> เออ ไปขุดปูมาดองขาย แล้วก็มีจอก จอกก็เอามาขายนะ ไอ้จอกหูหนูนะครับผมที่อยู่ตามห้วยอ่ะ เออ แล้วก็หอยปัง ผมเอามาขายหมดเลย อย่ามองหาสิ่งที่ขาด ให้มองหาสิ่งที่มี นี่คือการมอง มองหาสิ่งที่เรามีนะครับ อย่ามองหาสิ่งที่เราขาดนะครับผม เนี่ย ผมไม่ได้คิดว่า เอ้ย เฮ้ย ไม่มีเงิน ลงทุนไม่มีเงินอะไรก็ คือไม่ได้คิดแบบนั้นเลย คือเรามองหาสิ่งที่มีก่อน พอหาสิ่งที่มีปุ๊บ เราก็เอามาทำเป็นรายได้ เงินมันก็ไหลเข้ามาเองอัตโนมัติเลยจริงๆเลย เออ ค่าส่งก็ไม่มีเลย ไปยืมพี่สาวเวลาไปส่งของนะครับผม เออ เอาบักหอยไปส่งบางทีเขาก็ไม่ให้ส่งเลย เออ รอบแรกเขาไม่ให้ส่งเขาบอกหอยเหรอโอ้ยมันสดของสดว่างั้นไม่ให้ส่งรอบสองก็แอบปิดมิดชิดเลย ใส่กล่องไปอย่างดีเขาทำอะไรเนี่ยพี่ว่างั้นเออ เราก็บอกว่าไอ้มะขามแห้งว่างั้น <laughs> เออมะขามกวนแห้งว่างั้นเออมันก็ให้ส่งอืม ก็นี่แหละครับวิธีการคืออย่ามองหาสิ่งที่ขาดให้มองหาสิ่งที่มี เรามองเห็นว่าเรามีสองแขนสองขาสองมือ มีสองดวงตามีจมูกมีหูเนี่ยเราต้องทำให้มันได้นะครับผมแล้วผมไม่มี แล้วบ้านพี่สาวห่างจากตัวอำเภอสิบห้ากิโลนะผมเดินไปนะเดินไปส่งของอ่ะ ผมก็ออกจากบ้านประมาณ แค่ส่งแค่ออเดอร์เดียวผมเดินอ่ะเออออกจากบ้านประมาณ เออหกหรือเจ็ดโมงเนี่ยออกไปออกจากบ้านไปอ่ะครับผมก็เดิน สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ ส่งของเสร็จผมก็เดินกลับมาก็มาถึงบ่ายจนพี่สาวรู้ว่าเดินไปตัวอำเภอเหรอว่างั้น แกก็เลยไปซื้อรถจักรยานมือสองมาให้ จักรยานก็อานก็เป็นอานเหล็กเก่าๆแบบไม่มีไม่มีอะไรหุ้มเลย ปั่นไปแค่ไม่ถึงโลแล้วปวดตูดชิบหาย ปวดมากก็เอ้ยไปเห็นข้างทางมีหมอนไหมกูหมอนเก่าๆขาดนี่เรามาลองตูดปั่นไปนะครับ เออเพียงแค่ สองสองสามเดือนน่ะไม่ถึงสามเดือนเลยเออมีนาผมก็มีเงินติดตัวสามสี่พันนี่แหละ ผมก็เลยเฮ้ย ไปอยู่ในเมืองดีกว่าวะว่างั้นเอออย่างน้อยเราก็ใกล้ตลาดเราก็ไปหาซื้อของในตลาดไปขายคิดแบบนี้ไง อืม มะบกผมก็ขายนะครับมะขามป้อมมะส้มมอเออมะขามเปรี้ยวมะขาม มะม่วงน้อยส้มๆมะม่วงเปรี้ยวอ่ะขายหมดเลย เออไปอยู่ในเมืองดีกว่าบอกพี่สาวผมก็มาเช่าอยู่ก็ผ่อนค่าเช่าเขาด้วย เดือนละสามพันก็ผ่อนสิบห้าวันพันห้าพันห้าเออผ่อนค่าเช่าเขา ก็ได้ มันก็เป็นแบบว่า บางทีเวลาคนสั่งเยอะเนี่ยก็ไม่มีเงินไปซื้อของหรอกก็ไปยืมหายืมแถวนั้นแหละครับยืมแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ไปส่งของก็ทำแบบเนี้ย นะครับผมหมุนเวียนไปจนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ซื้อรถได้เลยเออแต่มันเป็นรถมือสองแต่ผมก็ภูมิใจคือผมไม่เคยมีอะไรกับเขาเลย เออสมบัติ คือไม่มีอะไรกับเหมือนพี่น้องในลูกโลนล้านเหรียญเขายังมีบ้านมีรถมีอะไรหมด <laughs> ผมมันขี้เหร่ที่สุดเลยไม่มีอะไรเลยนี่ครั้งแรกก็เลยซื้อรถ เออซื้อรถก่อนเลยเพราะว่ารถมันทำให้เรา สามารถที่จะไปซื้อของไปซื้ออะไรได้หมดผมก็ขับไปนู่นไปซื้อของที่ตลาดโรงเกลือนู่นนะครับผม เออตอนเนี้ย ก็ลองทำดูนะครับลองมองหาสิ่งที่มีอย่ามองหาสิ่งที่ขาดจำไว้นะครับมองหาสิ่งที่มีอย่ามองหาสิ่งที่ขาด ลองดูนะครับผม ถ้าทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็ ทักทายกันมาปรึกษากันได้นะครับผมจะให้คำแนะนำว่าผมขายแบบไหนทำยังไงนะครับผม เออก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับขอบคุณครับ